สวัสดีครับ กลับมาพบกับครัว อาก๋ออีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาทำกั้งทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันเลยนะครับ เรามาเตรียมวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันก่อนนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ ซอสปรุงรสนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำมันงานะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ ผงปรุงรสครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ พริกไทยครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ แป้งทอดกรอบนะครับ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ กระเทียมครับ ใช้กระเทียมไทยนะครับ 50 กรัมนะครับ สุดท้ายก็เป็นกั้งครับ 300 กรัมนะครับ วัตถุดิบและเครื่องปรุงก็ครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ต่อไปเรามาทำขั้นตอนกันต่อไปเลยนะครับ ต่อไปแล้วนะครับ เรามาแกะกั้งกันก่อนนะครับ ใช้กรรไกรนะครับ ตัดส่วนหางนะครับ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดด้านข้างนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เพื่อเวลาแกะจะแกะง่ายนะครับ นะครับ แกะดูนะครับ นี่ ตัดทั้งสองข้างนะครับ เราจะเอาเฉพาะเปลือกส่วนหลังออกนะครับ ส่วนท้องและหัวนะครับ เราก็จะเอาไปทอดด้วยนะครับ เพราะว่าสูตรนี้นะครับ เราจะทอดกรอบนะครับ สามารถกินได้ทั้งตัวเลยนะครับ นี่ครับ แกะนะครับ เรียบร้อยนะครับ แกะทุกตัวเลยนะครับ นี่ครับ กั้งที่เราแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปแล้วครับ เราทำน้ำซอสหมักกันนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ น้ำมันหอยครับ น้ำมันงาครับ ผงปรุงรสครับ พริกไทยป่นครับ ใช้ช้อนนะครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็นำกั้งไปหมักเลยนะครับ หมักทิ้งไว้นะครับ ประมาณนะครับ 5-10 นาทีนะครับ เพื่อให้เครื่องปรุงต่างๆนะครับ ซึมซับเข้าไปในเนื้อตัวกั้งนะครับ จะได้รสชาติที่อร่อยยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ใส่แป้งลงไปนะครับ แป้งทอดกรอบนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเตรียมตัวทอดนะครับ ตั้งกระทะนะครับ ให้น้ำมันร้อนนะครับ ใช้ไฟอ่อนถึงกลางนะครับ ค่อยๆทอดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ ติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ทำคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ กั้งทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ สูตรนี้อร่อยชัวร์นะครับ เราจะทอดให้กรอบเลยนะครับ จะกินได้ทั้งตัวเลยนะครับ เมื่อกรอบแล้วนะครับ เราก็จะตักออกมาพักไว้ก่อนนะครับ เราก็จะเตรียมนะครับทำการเจียวกระเทียมกันก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะนำกระเทียมมาโขลกนะครับ โขลกพอแตกนะครับ ไม่ละเอียดมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็พอแล้วนะครับ เราจะเตรียมนำไปเจียวเลยนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนนะครับ ก็นำกระเทียมไปเจียวเลยนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ ไม่ใช่ไฟแรงนะครับ เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้นะครับ เจียวให้หอมนะครับ กรอบนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็เตรียมจัดจานเลยนะครับ นี่ไงครับ กั้งทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ สูตรนี้อร่อยชัวร์นะครับ กินกับซอสพริกก็ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ